รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนกล้าทำจริงกับดิฉันกุ๊กไก่มานิสาพงษ์พรตค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพบกับคนสำคัญระดับประเทศ ซึ่งวันนี้ดิฉันมีนัดกับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านถาวรเสนเนียมนะคะ ซึ่งปกติแล้วท่านจะมาวิ่งที่นี่ค่ะ สวนสาธารณะของกรมประชาสัมพันธ์ทุกๆเช้าแบบนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเรามีนัดที่บ้านของท่าน เดี๋ยวเราจะแอบไปดูท่านวิ่งกันหน่อยค่ะ ท่านคะเดี๋ยวหนูไปรอที่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหบ้านร่มรื่นมากๆเลยนะคะ
ก็มีต้นไม้อยู่ 4-5 ต้น
ใช่ค่ะ
ตามพื้นที่ที่มีจำกัด
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะคะ ที่ให้เกียรติรายการของเรามาถ่ายทำถึงที่บ้านในวันนี้เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นโอกาสดีที่จะได้ทำความรู้จักกับท่านรัฐมนตรี เดี๋ยวไปคุยด้านในกันดีไหมคะ
ด้วยความยินดีครับเชิญครับเชิญเชิญ
ค่ะ
เชิญครับไป ดูห้องทำงานที่ รกรุงรัง
โอ้โห
<laughs> เต็มไปด้วยเอกสารหนังสือ
นี่คือห้องทำงานของท่านรัฐมนตรีช่วยค่ะคุณผู้ชม
ครับ อ่านหนังสือทำงานนะครับ
มีหนังสือเล่มโปรดอะไรบ้างคะท่าน
ก็โปรดทุกเรื่อง
เห็นมีหนังสือนอกเหนือเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองก็จะมีเกร็ดความรู้ต่างๆ อาชีพต่างๆ ท่านทำงานมาแล้วกี่อย่างคะก่อนที่จะมาเป็นนักการเมือง
ตอนเป็นทนายก็เปิดสำนักงานทนายความแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของ
ค่ะ
บริษัท พอมาเป็นอัยการก็ จะทำมาค้าขายเช่นขายไม้ยางพาราให้กับบริษัทผลิตสุราขาว
อื ม ค่ะ
แถวเพชรบูรณ์มาเป็นอัยการอยู่ที่สมุทรสาครก็ขายเข่งไม้ไผ่ให้กับเฮียมอหรือคุณบุญทนไกรวัฒนุสรณ์
อ๋อเหรอคะ
สะพานปลา
ค่ะ
ไปอยู่ทุ่งสงก็ทำอาชีพเรื่องของการเปิดร้านอาหารทุ่งสงคาเฟ่
ค่ะ
อยู่กระบี่ก็ทำอสังหา
ทำอสังหาด้วย
ไปอยู่สงขลาก็ทำอสังหาทำปั๊มน้ำมันทำโรงโม่
โอ
แล้วก็เป็นเรื่องของ
้
ใช้เวลา
ค่ะ
ในการประกอบอาชีพที่เราคิดว่า เราต้องเตรียมความพร้อม
ค่ะ
สำหรับ การสร้างวางรากฐาน
ค่ะ
สำหรับชีวิต
ค่ะ เรียกได้ว่าท่านก็ทำงานมาหลายอย่างนอกเหนือจากเป็นนักการเมืองแล้วนอกเหนือจากชีวิตราชการสมัยก่อนแล้วท่านก็เริ่มทำธุรกิจตั้งแต่ยังหนุ่มเลย
ครับ
เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมห้องสมุดแค่หนึ่งห้องเนี่ยมันบอกความเป็นมาเป็นไปของคนหนึ่งคนว่ากว่าที่จะมีวันนี้ได้เนี่ยผ่านอะไรมาบ้าง
ครอบครัวผมก็พอมีพอกินนะไม่ได้ร่ำรวยอะไรหรอก
ค่ะ
ประกอบอาชีพให้มันสุจริตเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นหลังและของลูก
ค่ะเมื่อสักครู่ที่เดินเข้ามาแอบเห็นรูปถ่ายของครอบครัวต่างๆอยู่มุมนู้นเดี๋ยวขออนุญาตไปชมได้ไหมคะ
ครับ เชิญนะครับเชิญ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 
ภาพนี้เป็นภาพแรกที่เดินเข้าห้องมานี้เห็นเด่นสง่ามาเลยอันนี้เป็นภรรยาของท่านใช่ไหมคะ
ครับพลตรีหญิงจันทิมาเสนเนียมเป็น
อ๋อเป็นพลตรีด้วย
ครับเป็นนักบัญชีเป็น auditor นักตรวจสอบบัญชีที่ได้รับอนุญาตนะครับ
ค่ะ ความสำเร็จของท่านในวันนี้ค่ะภรรยามีส่วนร่วมในการประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนคะ
เป็นคู่คิดเป็นเพื่อนในชีวิต
ค่ะ
เรียนธรรมศาสตร์มาด้วยกัน
อ๋อ
ครับแล้วก็เขาจะเป็นคนใจเย็น คอยเตือนสติเสมอว่าให้มีสติ
ค่ะ
เพราะผมค่อนข้างจะเป็นคนใจร้อนไปสักหน่อยนะฮะ แล้วก็คอยให้กำลังใจ
ค่ะคือที่นี่แบ่งอยู่กันเป็นชั้นๆใช่ไหมคะ
นะครับ ครับชั้น 5 ก็เป็นบ้านรวมสำหรับทำกิจกรรมทานอาหารด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปดูนะครับ
ได้ค่ะ
ชั้น 5 นี่เป็นบ้านรวมสำหรับลูกหลานลูกเขย คุณตาคุณยาย จะใช้ทานอาหารร่วมกันวันที่เราว่างนะครับเดี๋ยวผมจะเชิญพิธีกรมาไหว้พระเพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิต
พระเยอะมากเลยค่ะ
เชิญท่านพิธีกร
ค่ะ ขออนุญาตกราบพระเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
ไหว้พระได้ครับ ครับผม
ทั้งหมดนี้มีพระองค์ไหนคะที่ท่านนับถือมากที่สุดคะ
ก็คือ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่แขวนอยู่นี่ก็เป็น2497
2497
ครับพิมพ์ใหญ่
หายาก
อยู่ในกลุ่มของผู้นับถือ ผู้ที่เคารพบูชาประสบการณ์มีหลายครั้งแต่ครั้งสุดท้าย เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2557 นายกฤษดาชัยแค เป็นคนร้ายเอาระเบิด RGD ไฟมาขว้างผม ผมนั่งอยู่ในเต็นท์
อืม
ปรากฏว่าลูกระเบิดไปโดนกิ่งสน สะเก็ดระเบิดไปโดนต้นสนหมดแล้วก็กระจายออกแนวข้างไปโดน คนที่มาดูแลผมอยู่2คนได้รับบาดเจ็บ
โอ้โฮ
หลังจากนั้นเขาขว้างอีกลูกนึงตาย1 คน
ขว้างอีกเป็น2 ลูก
บาดเจ็บ 24ผมนี่ปลอดภัยตำรวจก็ไปจับตัวมาได้
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของกุ๊กไก่นะคะที่ได้มากราบพระที่ห้องพระของท่านรัฐมนตรีด้วยค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นมุมทีวีใช่ไหมคะท่าน
ครับเป็นจุดนั่งเล่น
ก็คือครอบครัวใหญ่ก็จะมารวมตัวกันตรงนี้นั่งดูทีวีรายการของเราขออนุญาตใช้ตรงนี้พูดคุยกันเลย
ครับ ด้วยความยินดีครับ
ท่านเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
อำเภอระโนดจังหวัดสงขลา
อยากจะรู้ว่า กว่าจะมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งเนี่ยมีการเติบโตมาอย่างไรหลายคนอาจจะสงสัยเด็กชายถาวรณตอนนั้นเนี่ยเป็นเด็กยังไง
เมื่อ 73 ปีที่แล้ว ผมเกิดที่ บ้านทุ่งสงวน ตำบลคลองแดนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาหลังจากพ่อแม่แต่งงานกันก็ไม่มีที่ทำกิน ก็อพยพจากบ้านคุณปู่คุณย่า มาบุกรุก ทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์ซึ่งขณะนั้นยังมีทั้งช้างทั้งเสือ ได้มา16ไร่ก็มาเป็น ที่ทำนา
ตอนนั้น
ผมก็เกิดที่นั่นแหละครับ
คือพ่อแม่ทำนา
ทำนาครับทำนา
มีพี่น้องกี่คนคะ
มีพี่น้อง6คนพ่อจบป.3 แม่เรียนไม่เคยเรียนหนังสือ
อืม
อ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้
ค่ะ
ก็พอโตขึ้นก็ได้มีโอกาสไปอยู่วัดทุ่งสงวนจนกระทั่งจบป.4 ก็จะไม่เรียนหนังสือแล้วครับ อยากจะเลี้ยงวัวชน
อืม
พ่อก็ บอกว่าเอางี้แล้วกัน อายุ12ปีจะ13ปีแล้วไม่เคยไปเที่ยวจังหวัดสงขลา ไปเที่ยวจังหวัดสงขลากันพ่อก็ บอกว่าเข้าเมืองนี้ต้องใส่รองเท้านะ
ค่ะ
ก็ได้มีโอกาสซื้อรองเท้าคู่แรกสีน้ำตาลที่ห้างนายช่องไม่เคย
แล้วก่อนหน้านั้น ไม่มีรองเท้าเหรอคะ
ไม่มีรองเท้า
ก็คือเดิน
อยู่ในทุ่งเรียนหนังสือป.1 ถึงป .4 ไม่รู้จักคำว่ารองเท้า
ไปโรงเรียนก็เดินเท้าเปล่า
และมีชุดนักเรียนปีละชุด
อืม
ทั้งกางเกงและเสื้อผ้าเวสปอย
โอ้ค่ะ
5 วันซักทีหนึ่ง
ก็คือเป็น
<laughs> ลองคิดดูแล้วกัน
ครั้งแรกที่ได้เข้าไปเที่ยวในเมืองแล้วก็มีรองเท้าคู่แรก
ใช่ก็ไปซื้อรองเท้าใส่8 โมงกว่าๆพ่อก็พา นำเดิน จากตลาดท่าเรือสงขลา ไปที่ศาลากลาง
ปกติแล้วเนี่ยเวลาพ่อแม่พาเด็กไปเที่ยวในเมืองก็จะต้องไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าไปตลาดไปสถานที่บันเทิงถูกไหมคะทำไมคุณพ่อถึงพาไปเที่ยวที่ศาลากลางล่ะคะ
ก็ไม่รู้ พาไปที่ศาลากลางเห็นคนแต่งตัวดีจัง ที่ทำงานสะอาดสะอ้านพ่อเขาบอกว่านี่ เขาเรียนหนังสือแล้วเขาทำงานที่นี่นะ หลังจากนั้นออกจากศาลากลางก็ เดินมาที่ศาลพ่อพาไปดูการพิจารณาคดีในศาล บอกนี่คนเรียนกฎหมายข้างบนนั่งเนี่ยเป็นผู้พิพากษานะ
อืม
ตรงนี้ทนายตรงนี้อัยการนะเสร็จแล้วเสร็จกลับ
อืม
จนกระทั่ง กลางเดือนพฤษภาแล้ว พ่อถามว่าตกลงจะเรียนหนังสือไหม บอกเรียน
ตอนแรกบอกไม่เรียน
ไม่เรียนอยากจะเลี้ยงวัวชน
จะไปชนอืม
หลังจากนั้นก็ได้เรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนระโนดวิทยามูลนิธิ
ค่ะตอนนั้นก็ถือว่าเป็นกุศโลบายของคุณพ่อซึ่งตอนนั้นท่านก็อาจจะยังไม่รู้ว่าคุณพ่อเนี่ยทำไปเพื่ออะไรใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แต่ก็เป็นที่มาของทำให้อยากเรียนต่อ
เป็นการ แนะนำ ให้ลูกได้รู้ว่าผลประโยชน์ของการเรียนหนังสือเนี่ย ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นผมถือว่าพ่อเป็นครูแม้ว่าจะจบแค่ป.3 ในการแนะนำและสอนลูกๆเพื่อที่จะให้ตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องที่สุดก็ เมื่อถึงกำหนดก็สมัครเข้าเรียนหนังสือที่โรงเรียนระโนดวิทยามูลนิธิ ซึ่งเป็นโรงเรียนการกุศลที่ ชาวระโนดอย่างน้อยก็4คน คืออาจารย์นิตโสธิพันธ์อาจารย์สนั่นหิรัญวรชาติ อาจารย์เกลื่อนสิรินุพงษ์และก็อาจารย์บำรุงสวัสดี ร่วมกลุ่มกัน เพื่อที่จะพัฒนาการศึกษาให้คนระโนดเยาวชนระโนดได้มีที่เรียนหนังสือ
แล้วพอถึงตอนม.ปลายอยากจะเรียนกฎหมาย ใช่ไหมคะทำไมถึงตัดสินใจอยากเรียนกฎหมายมันเกี่ยวกับวันนั้นที่พ่อพาเข้าไปดูเขาพิพากษาในศาลหรือเปล่าคะ
ครับ ก็มีส่วนอยู่ ได้เห็นบรรยากาศบทบาทของคนเรียนกฎหมายในศาลตอนเมื่ออายุประมาณ12กว่า13ปี
อืม
และเราก็ฝังใจประกอบกับ
ค่ะ
ญาติ2คนมาเรียน ที่คณะสถาปัตยกรรมของจุฬาลงกรณ์มหาลัยคนหนึ่งแล้วก็เรียนคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์อยู่อีกคนหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อกลับบ้านก็ปรากฏว่าคนที่เรียน นิติศาสตร์เรียนกฎหมายจะได้รับความสนใจและให้คำแนะนำช่วยเหลือญาติพี่น้องได้เยอะมากเป็นไอดอลเลย
โอ้โฮค่ะ
<laughs> เดินทางเข้ากรุงเทพครั้งแรก นั่งรถไฟชั้น3คุณแม่ จัดข้าวสารมาให้1ถุงใหญ่เลย แล้วก็มีปลาเค็มใส่มาในข้าวสาร
ค่ะ
ไม่เคยมากรุงเทพก็แบกถุงข้าวสารเข้าไปหา พระซึ่งเป็นหัวหน้าคณะไม่ใช่เจ้าอาวาสนะ
ค่ะ
ไปที่คณะสองวัดอมรินทราราม ท่านบอกว่ามาทำไมบอกจะมาขออาศัยอยู่เพื่อสอบ เข้าเรียนต่อที่ธรรมศาสตร์ เอาอันงั้นอยู่ชั่วคราวเพราะเด็กเต็มแล้วนะ สอบเสร็จประกาศผลผมได้
อืม
ติ
ค่ะ
ดเข้าไปกราบท่านอีกทีบอกท่านครับผมขออยู่ต่อบอกไม่มีที่พักไง โน่นน่ะ ใต้ถุนมีน้ำคลำอยู่ บอกไม่เป็นไรผมจัดการเอง
อืมก็คือยังยืนยันว่าจะอยู่
ผมก็ ยืนขออยู่เนี่ยท่านบอกอนุญาตดังนั้นผมก็ไปเก็บกระดานจากโลงศพ ที่ เตาเผา ศพอยู่ใกล้ๆกุฏิ
ตอนนั้นไม่กลัวเหรอคะ
ไม่กลัว เอามากั้นเป็นขวา ใต้ถุนส่วนข้างล่างที่น้ำคลำอยู่ก็ไปเก็บเศษอิฐเศษปูนมาปู อยู่
ค่ะ
ซื้อมุ้งมาหนึ่งหลังก็อ่านหนังสือเรียนหนังสือกินข้าวบาตรพระบ้างหุงเองบ้างแล้วแต่
แล้วตอนเข้าไปที่รั้วธรรมศาสตร์แล้วเป็นเหมือนที่คิดไว้ไหมคะที่ฝันไว้ว่าอยากจะเรียนที่นี่
ก็ถูกใจชอบ
ค่ะ
เรียนนิติศาสตร์รู้สึกชอบจริงๆก็4 ปีจบ นะครับแล้วก็ในระหว่างที่เรียนก็ทำกิจกรรม เป็นนายก ชมรมโดมทักษิณเป็นประธาน นักศึกษาในการออกค่ายอาสาพัฒนาถึง2 ครั้ง
ค่ะ
แล้วก็จัดกิจกรรมเป็นตัวแทนคณะ
ค่ะ
ก็เราได้ฝึก
จากเด็กจังหวัดสงขลาที่พ่อแม่เป็นชาวนาแล้วก็ได้มีความอุตสาหะพยายามจนมาเรียนในรั้วธรรมศาสตร์ต้องอาศัยวัดเรียกได้ว่าชีวิตเนี่ยไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่ในวัยเด็กแต่ด้วยความขยันก็ทำให้เรียนจบมาได้และหลังจากนั้นประกอบอาชีพอะไรเป็นอาชีพแรกคะ
พอผมจบก็มาหาท่านอาจารย์สวัยสุทธิพิทักษ์ ซึ่งเป็นเจ้าของวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตขออนุญาตเป็นอาจารย์และผมจะได้เรียนหนังสือสอบเนติบัณฑิตไปด้วย
อืม ค่ะ
เอาเลยมา ก็ให้สอนกฎหมายพาณิชย์เรียนหนังสือ สอบเนไปด้วยอ่านเองและก็สอนหนังสือไปด้วยสอบภาค2ผมก็ได้เนติบัณฑิต
ค่ะ
หลังจากนั้นก็รอที่จะสอบบรรจุเป็นอัยการ4 ปีก็มาเป็นทนายเปิดสำนักงานเองชื่อวรพลทนายความ
ค่ะ อืม
เป็นทนายความอยู่4 ปีสอบบรรจุเป็นอัยการเหตุที่ต้องการเป็นอัยการเพราะขณะนั้น มันเป็นความคล่องตัวมากกว่าความเป็นผู้พิพากษา
อืม
อยากจะโอนไปเป็นผู้ว่าการจังหวัดหรือลาออกเล่นการเมือง
ค่ะ ตอนนั้นคิดล่วงหน้าไหมคะตอนที่เป็นอัยการว่าอนาคตเนี่ยเราจะเป็นนักการเมือง
คิดครับ
ค่ะ
คิด
ค่ะเริ่มอาชีพนักการเมืองเมื่อไหร่คะ
ปี38ก็มีโอกาสลาออกสมัคร ผู้แทน ในนามพรรคประชาธิปัตย์
ทำไมถึงตัดสินใจมาเป็นนักการเมืองคะ
มันมีแรงบันดาลใจสมัยผมเป็นเด็กๆที่เป็นเนกาทีฟต่อชีวิต ผมเป็นเด็กอายุ10 กว่าขวบ ในอำเภอระโนดบ้านเกิดเนี่ยนะครับไม่มีหมอ ที่เป็นแพทย์จบทางด้านแพทยศาสตร์มาเลยแม้แต่คนเดียวทั้งอำเภอน้องผมคนหนึ่งชื่อปรีดาเสนเนียม ป่วยปวดท้องมาก 5-6 วันแล้ว พ่อก็ไม่มีหนทางที่จะรักษาน้องผมก็เสียชีวิตในตักท่อ
โอ้
นี่คือ แรงบันดาลใจที่เป็น negative ส่วนที่เป็น progressive ผมโตขึ้นมาจนกระทั่งอยู่ป.4 การทำนาในบ้านทุ่งสงวน ฝนไม่ตกตามฤดูกาล
ค่ะ
สสคนหนึ่งชื่อนายประจวบชนะภัย ไปขอ เครื่องสูบน้ำจากกรมชลประทานเห็นคนเป็นสส ช่วยเหลือชาวบ้านได้เยอะผมก็ประทับใจมาตลอดจึงตัดสินใจเลือก
อืม
ถ้าเป็นผู้ว่าเราดูความทุกข์ความสุขของพี่น้องประชาชนได้แต่ถ้าเป็นนักการเมืองก็ดูได้ภาพกว้างกว่านี่คือแรงบันดาลใจครับ
แล้วทีนี้หลังจากที่มาลงเล่นการเมืองเป้าหมายของการเป็นนักการเมืองของท่านคืออะไรคะ
สิ่งแรก ผมเรียนโรงเรียนวัด น้องผมเจ็บป่วย ไม่มีหมอรักษา ความเหลื่อมล้ำ ในสังคม กับการปฏิรูปการศึกษา และ การส่งเสริมการประกอบอาชีพเป็นเรื่องใหญ่3เรื่อง 1การศึกษา ทำยังไงให้เด็กบ้านนอก ที่ด้อยโอกาส ได้มีโอกาสเรียนหนังสือทัดเทียมกับเด็กโรงเรียนเตรียมอุดม โรงเรียนสวนกุหลาบ
อืม
วัดทุ่งสงวนน่ะ ต่างกันมาก น้องผมเจ็บป่วย เราอยู่ห่างไกลโรงพยาบาลศิริราชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์โรงพยาบาลรามา สุขศาลาอำเภอระโนดไม่มีหมอแพทย์แม้แต่คนเดียวนั่นคือเรื่องสุขภาพอนามัย
ค่ะ อืม
การประกอบอาชีพของเกษตรกร ไม่มีที่ทำกิน ต้องบุกรุก ทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์ ทำนาแล้วฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ข้าวก็ตายแห้ง คาทุ่งนา นักการเมืองสามารถช่วยได้จึงมุ่งเน้นมาที่3เรื่องนี้
อืม ค่ะวันนี้ได้รับทั้งสาระแล้วก็ความรู้แล้วก็ให้แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตแล้วก็การทำงานด้วยถ้าหากว่ามีเด็กๆดูอยู่มีเด็กคนหนึ่งที่เขาเห็นท่านถาวรเป็นไอดอลท่านอยากจะบอกเยาวชนเหล่านั้นว่าอย่างไรคะ
สิ่งแรกครับ จริงจังจริงใจกับทุกเรื่อง สิ่งที่สอง ให้มีความกตัญญูกตเวทิตา จริงจังจริงใจและก็ตอบแทนบุญคุณกับคนที่มีบุญคุณกับเรา นะครับจะเรียนหนังสือก็เรียนอย่างจริงจังจะทำงานก็มีความจริงใจจะคบเพื่อนจะทำงานก็ต้องจริงใจจริงจังเสร็จแล้วดื่มน้ำต้องนึกถึงต้นลำธารนั่นคือความกตัญญูกตเวทิตาอย่าลืมบุญคุณคนอย่าลืมบุญคุณแผ่นดินเกิด เกิดมาต้องทดแทนแผ่นดินเกิด ตามแนวทางของพลเอกเปรมติณสูรานนท์ซึ่งเป็นไอดอลของผม นะครับ
ค่ะและนี่ก็คือคนกล้าทำจริงของเรานะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะคะที่ให้เกียรติกับรายการของเราขอบคุณค่ะ
ดีครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือคนกล้าทำจริงประจำสัปดาห์นี้นะคะ ท่านถาวรเสนเนียม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ แต่ก่อนจะลากันไปอาทิตย์นี้ค่ะคุณผู้ชมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะ เกี่ยวกับโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสงขลาค่ะ เป็นโรงเรียนนานาชาติที่มีชื่อว่า Bloomsbury International School หาดใหญ่นั่นเองค่ะ ที่บอกว่าน่าสนใจเพราะว่าโรงเรียนนี้เขามีเด็กเก่งทั้งสองด้าน คือ 1 คนเนี่ยเป็นเด็กเก่งกีฬากอล์ฟซึ่งก็ได้รับรางวัลระดับโลก เหมือนที่ไทเกอร์วูดเคยได้รับนะคะ ส่วนอีกคนนึงก็มีความเป็นเลิศทางวิชาการที่คว้ารางวัลระดับโลกมาแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่ค่ะว่าโรงเรียนนี้มีการเรียนการสอนอย่างไรให้เด็กประสบความสำเร็จแบบนี้ค่ะ และตอนนี้กุ๊กไก่พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติ Bloomsbury หาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้าที่น้องๆมาโรงเรียนค่ะ แล้วก็จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย มีพยาบาล แล้วก็มีคุณครูนะคะ คอยยืนอยู่ แล้วก็จะมีการวัดไข้ต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ยอดเยี่ยมค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะว่าโรงเรียนนี้มีหลักสูตรการเรียนการสอนอย่างไร และมีวิธีการสอนอย่างไรถึงทำให้เด็กนักเรียนที่นี่มีความเป็นเลิศในหลาย ๆ ด้านค่ะ ค่ะและตอนนี้กุ๊กไก่อยู่กับคุณพิมพ์จันทร์เสนเนียมผู้บริหารโรงเรียนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพิมพ์เริ่มมาบริหารโรงเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ต้องเท้าความอย่างนี้นะคะว่าโรงเรียนนี้เนี่ยตั้งมาได้ประมาณเกือบ6ปีแล้วค่ะปีนี้เข้าปีที่6แต่พิมพ์เข้ามา ร่วมบริหารจริงๆเนี่ยก็ประมาณเกือบ2ปีแล้วค่ะ
คุณพิมพ์เรียนจบจากที่ไหนมาคะ
พิมพ์จบจากที่อังกฤษนะคะ
มันเกี่ยวไหมว่าการที่เราเป็นเด็กนอกพอเราไปอยู่ที่นู่นมาเนี่ยเราเห็นความแตกต่างหรือเห็นอะไรแล้วเราคิดจะทำโรงเรียนขึ้นมา
มันเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะเราการที่เราได้ไปเปิดโลกเนาะคะได้ไปอยู่ที่อังกฤษมาเนี่ยทำให้เรารู้อย่างหนึ่งเลยคือสิ่งที่สำคัญในการที่จะอยู่เป็นบุคลากรโลกเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อน ในธุรกิจหรือกิจการต่างๆที่เรากำลังจะทำในอนาคตข้างหน้าเนี่ยภาษาเป็นจุดหลักสำคัญมากๆโดยเฉพาะอย่างประเทศไทยเราเนี่ยก็เปิดอาเซียนมากขึ้นแล้วโลกมันก็แคบลงทำให้รู้สึกว่าเราอยากจะสร้างโอกาสให้กับเด็กๆที่อยู่ที่สงขลาหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงที่นี่ที่มีทางเลือกในการมีการศึกษาที่แตกต่างออกไปจากที่เขาเคยได้มีมาก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทางพิมพ์และครอบครัวสนใจทางด้านธุรกิจทางด้านนี้ค่ะ
โรงเรียนนานาชาติในบ้านเราเนี่ยมีเยอะแยะเลย มีวิธีการในการเลือกหลักสูตรยังไงให้โรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุด
หลักสูตรที่เราเลือกเนี่ยเป็น British Curriculum นะคะ
ค่ะ
เราเชื่อว่าการเรียนเนี่ยมันเกิดได้หลายแง่มุมมันเกิดผ่านการเรียนรู้จากการเล่นการดีเบตการอะไรอย่างเงี้ยแล้วพิมพ์ก็เชื่อว่าขออนุญาตแทนตัวเองว่าพิมพ์แล้วกันนะคะ
ค่ะ
แล้วพิมพ์ก็เชื่อว่าหลักสูตรนี้เนี่ยมัน น่าจะเหมาะ กับ ใน area ทางภาคใต้ของเราด้วยนะคะ
มันเกี่ยวไหมคะว่าครอบครัวเราเนี่ยเป็นคนสงขลาเลยอยากที่จะทำให้ที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ที่มันเทียบเท่ากับกรุงเทพหรือว่าต่างประเทศ
ก็มีส่วนนะคะ เราอยากต้องการที่จะเปิดโอกาสให้คนในสงขลาเนี่ยมีทางเลือก มีโรงเรียนที่เขาไม่ต้องส่งบุตรหลานของเขาเนี่ยออกไปไกลตัว
อืม
อย่างเช่น ผู้ปกครองบางท่านก็นิยมที่จะส่งบุตรหลานไปที่ปีนังไปสิงคโปร์ซึ่งมันใกล้หรือไม่ก็แม้แต่กระทั่งกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ อืมมันใกล้ตรงนี้ใช่ไหม
ซึ่งเราด้วยหัวอกความเป็นแม่เหมือนกัน เราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่อยากไกลลูก
ค่ะ
เราก็อยากดูแลลูกเอง ส่งเสริมทุกๆอย่างที่เราสามารถทำได้ เราก็เลยอยากจะมาเป็นทางเลือกหนึ่งค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่อยู่ในสงขลาหรือจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยได้ ส่งบุตรหลานมาเรียนในที่สถานที่เรียนของเราหรือ Bloomsbury International School
แล้วตอนนี้คิดว่าตอบโจทย์หรือยังคะ
คิดว่าตอบโจทย์นะคะ เราไม่ได้คิดถึงแค่เด็กในจังหวัดสงขลาเท่านั้น เรายังคิดถึงเด็กใน 7 จังหวัดภาคใต้ที่ ต้องการจะส่งบุตรหลานออกไปยังคิดอยู่ว่าอยากจะส่งไปมาเลเซีย อยากส่งไปสิงคโปร์ หรือก่อนที่คิดจะส่งไปในอายุที่คิดว่าเหมาะสมแล้วเนี่ย
อืม
เราก็ตอบโจทย์ได้โดยการที่เราต้องบอกว่าเรามั่นใจดีกว่าค่ะว่าเราสามารถที่จะให้ความรู้ให้การศึกษา
อืม
แล้วก็ดูแลบุตรหลานของท่านได้ ก่อนที่จะพร้อมที่จะต่อไปในอนาคตข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นระดับมัธยม ระดับมหาวิทยาลัย หรือแม้กระทั่งปริญญาโทปริญญาเอกต่อไปในอนาคตข้างหน้า
ก็คาดหวังก็มั่นใจนะคะว่าที่นี่ ในอนาคตจะต้องเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้อย่างแน่นอนวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพิมพ์ที่มาให้รายละเอียดและก็ความรู้กับเรานะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะกุ๊กไก่ก็มาอยู่กับน้องสไปร์ค่ะที่เราเดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อมาพบแล้วก็เป็นน้องที่ไปคว้ารางวัลคณิตศาสตร์ระดับโลกมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพิพิชยะศรีดำนะครับผมกำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติบลูเบอรี่หาดใหญ่ครับศึกษาอยู่ชั้นม.2 ครับผม
ไปรับรางวัลอะไรมาบ้างคะ
ถ้าเป็นระดับนานาชาตินะครับผมก็จะมีเหรียญทองคณิตศาสตร์ที่บัลแกเรียครับผมรายการ BIMC ปี 2019 ครับ แล้วก็จะมีเหรียญทอง WMO ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับผมปี 2019 เหมือนกัน ส่วนก็จะมี รายการของทางญี่ปุ่นนะครับชื่อซันซูโอลิมปิกครับผมก็ได้เต็มทั้งรอบ1แล้วก็รอบ2ครับ
โอ้โห อะไรทำให้เราเรียนเก่งขนาดนี้คะ
ก็หลักๆก็คือทำโจทย์ครับ
อืม
ก็ที่มาอยู่โรงเรียนนี้ดีตรงที่ว่าเขาให้เวลากับเรา
อืม
เราก็มีเวลาไปพัฒนาตัวเองไปทำโจทย์ไปเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรได้หมด
ค่ะ ชอบคณิตศาสตร์มาตั้งแต่เด็กเลยไหมคะ
ชอบครับ
อืม
ชอบเวลาทำโจทย์ได้อะไรแบบนี้ครับแล้วมันก็จะรู้สึกภาคภูมิใจอะไรแบบนี้
เหมือนถนัดวิชานี้
ถนัดครับ
ตั้งแต่ย้ายมาเรียนที่นี่พอคุณครูเนี่ยเขาทราบว่าเราเนี่ยมีความถนัดเกี่ยวกับคณิตศาสตร์เขาส่งเสริมเรายังไงบ้างให้เราแบบสามารถที่จะไปแข่งระดับโลกได้
ทางโรงเรียนนะครับผมเขาจะจัดตารางสอน ครับผมสำหรับผมเอง
อืม
ก็คือเขาจะเอา คาบคณิตศาสตร์ในโรงเรียนหรือคาบต่างๆครับ มาให้ผมพัฒนาตัวเองอะ
ค่ะ
เขาก็จะมีห้องแยกไว้ให้เลย ผมก็สามารถเอาหนังสือไปอ่านหรือเอาบทเรียนไปทบทวนอะไรได้ครับผมเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองส่วนคุณครูวิชาคณิตศาสตร์ที่เนี่ยครับก็
อืม ค่ะ
ช่วยผม ในเรื่องเขาก็จะจัดการสอบ จัดหาข้อสอบ แล้วก็ช่วยผมพัฒนาครับผม
ค่ะอย่างนี้เวลาที่เราเตรียมตัวที่จะต้องไปแข่งขันเนี่ยวิชาอื่นๆนอกเหนือจากคณิตศาสตร์เนี่ยครูเขาเสริมให้เรายังไงได้บ้างให้เราได้ทันเพื่อน
ก็ปกติเวลาผมไปแข่งนะมันก็จะต้องหยุดช่วงเวลาหนึ่งไปใช่ไหมครับ
นั่นน่ะสิ
พอผมกลับมาเนี่ยครับ คุณครูก็จะพยายามเอางานของเพื่อน
อืม
หรือคุณครูก็จะมาสอนบางทีอาจจะแบบสอนตัวต่อตัวหรืออะไรพวกนี้เลยครับเพื่อให้ผมเรียนทันเพื่อนครับ
ค่ะอันนี้แหละค่ะเด็กเก่งของเราวันนี้น้องสไปร์นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะที่มาแชร์เรื่องราวดีๆกับเราค่ะแต่ว่ายังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งคนนั่นก็คือน้อง TopGun นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะตามไปฟังค่ะว่าน้อง TopGun เขามีเทคนิคในการพิชิตกีฬากอล์ฟระดับโลกได้อย่างไรค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรียนอยู่ที่โรงเรียน Bloomsbury International School หาดใหญ่ จังหวัดสงขลาครับ ก็ผมเริ่มเล่นกอล์ฟตั้งแต่ 4 ขวบครับ ก็เล่นมา 9 ปีแล้วครับผม ตอนนี้อายุ 13 ผมได้แชมป์ IMG Academy Junior World Golf Championship 2019 ครับ ซึ่ง Tiger Woods ได้ตอนอายุเท่าผมเลยครับ แต่ได้คนละปีกันครับ ก็ก่อนแข่งนะครับผมก็จะส่งตารางแข่งไปที่ทางโรงเรียนนะเพื่อทางโรงเรียนจะได้ จัดการเรื่องการเรียนการสอนและการบ้านของผมที่ต้องทำในช่วงที่ผมขาดหายไปอะครับ ก็กีฬากอล์ฟนะครับเป็นกีฬาที่ผมชอบมากๆครับ เพราะว่ามันทั้งสนุกเจอเพื่อนแล้วก็ทำให้จิตใจเราก็จะสงบนิ่งด้วยครับ ทำให้เราเจอสถานการณ์ที่แย่ๆเราจะได้ฝ่ามันไปได้ครับ แล้วก็ คือเล่นกอล์ฟมันดีตรงกับคู่กับการเรียนมันดี เพราะว่าเราสามารถเอาทุนไปต่อต่างประเทศไปเรียนต่างประเทศได้ครับ แล้วก็ต่อมหาลัยดีๆ ที่เพื่อนๆอยากจะไปได้ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับโรงเรียนนานาชาติที่จังหวัดสงขลาถือว่ามีการเรียนการสอนที่สมบูรณ์แบบจริงๆเลยนะคะและทั้งหมดนี้ก็คือความน่าสนใจของคนกล้าทำจริงค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบุคคลท่านใดอย่าลืมติดตามกันนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วกุ๊กไก่และทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ